ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ตะพรุ่งนี้นาริตาอยู่เรียนสองวันนะคะยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองเพราะว่าทางโรงเรียน อันปิดปรับปรุงระบบไฟฟ้าวาสันเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นส่งไลน์มาบอกมาจ้ะวันนี้ก็จะไปรับนาริตะกับคุณลุงเคนนะคะ ไปกันเลยจ้า ร้อนไหมลูก ไฟดับใช่ไหมคะ ไฟดับพี่น้อง หัวเปียกหมอดยอด ไฟโรงเรียนดับ ดูทางแล้วลูกดูดูดูก่อนดูก่อนไปค่ะเข้าไปโอเคแดดร้อนมากค่ะ
นี่ตาหลงรถก่อนรถรถได้ลูกหลานหลงรถจะมาลูกเอ้ยมันหอดแล้วนะครับเอานั่ง
ให้ป้านั่งไหนดิ
ให้ป้านั่งด้วยไหม
ให้ป้านั่งไหนคะ
ให้ป้านั่งด้วย
ป้าค่ะ
ข้างหลังเลยเหรอ โอเคค่ะ
ถอดรองเท้าออกลูกมันร้อนเด้อ
คุณครูขาเมื่อกี้คุณครูบอกว่าไฟดับ
หมดอะไร ไฟดับวันนี้หัวเปียกหมอดยอด
อ๋อไฟดับโอ้ยหลาห่อนจังลูก
ไฟดับ หัวเปียกหมอดยอด
เอาถอดรองเท้าก่อนมันร้อน
เอาแค่นี้
แล้วก็เอปิดด้วย
โอ้ยแอบผิด
แอร์ปิดแล้วลูก
แล้วก็ แล้วก็ทีวีแล้ว ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ